มาแล้วมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหัวล้านซิกแนววันนี้นะครับผมจะพามา <coughs> รีวิวการกินอาหารญี่ปุ่นครับโอ้ หาตั้งเทียเดี๋ยวเนาะ
ก็ตั้งแต่ใหญ่มานี่หัวใจอ้ายนี่บ่ทันมีไผก็อยากจะบอกกับสามวัยเปิดใจดอกอ้ายได้บ่ถึงแม้ว่าอ้ายนั้นสิบ่หล่อแต่ก็สัญญาว่าสิบ่หลายใจมีไผ
เนี่ยครับ สั่งมา 3 กล่อง ผมเปิดให้เบิ่งหน้าเบิ่งตามันนะก่อนสิกินนะ ว่ามันเป็นหน้าตาจั่งใด หากินแล้วมันสิบ่ได้มีโอกาสรีวิวนะ หาแซ่บก็สิใส่อย่างเดียวนะ
เด้อเจ้าจึงขอผ่านท่านเทวดาขอท่านได้โปรดจงเมตตาช่วยดลบันดาลให้เธอมาขอให้ท่านช่วยนำพาซอยพาเจ้า
เนี่ยครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผม นี่เขาแถมซ้อนให้พร้อมบ้าเขาท่าวะ
รับเฮาเป็นแฟ
นี่ครับผมเปิดให้เบิ่ง
นที
เขาเรียกอะไรวะ
ขอ
ไอ้ ไข่ที่มันนี่ไหมเนี่ยครับมันได้ไข่อันนี้ด้วย
อ้อยเธอ
ภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่าหยังวะ
อ้ายนี่ละเมอไปไกล ก็ได้แต่ทักแชตไปได้แต่บอกความในใจถ้าเจ้าบ่ทันได้มีไผช่วยรักหัวใจเอาไว้แน่เด้อ
คิดไม่ออกเลย นี่ครับมันจะได้ไข่ดาวสุกมาด้วยครับแต่ภาษาญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่าหยัง
แน่เด้อ
ที่เป็นภาษาวัยรุ่นวัยรุ่นกันศัพท์ใหม่ๆ ไป รับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมหัวล้านซิกแนว Channel วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนครับไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับสั่ง Grab มานะครับ ข้าวหน้าเนื้อครับก็เลยสิมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ห่างหายจากวงการกินไปอีกแล้วนะครับ นี่ก็สิบ่ตัดต่อหลายครับเทคเดียวจบไปเลยนะครับ นี่ผมสั่งมา3กล่องนะครับผมกิน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า มันสิกินเบิดบ่ อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อว่าซั่นครับไม่เคยกินเลยกินครั้งแรกนะครับ ได้โปรโมชั่นจากแก๊ปมานะครับเราก็เลยจะมา อันนี้มีแกะชิมแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับ นะครับ เพราะเดี๋ยวแต่โบะพ่อแม่พี่น้อง ตรงหัวร้านซิกแนวครับ กินมาสวยเบิ่ง สวยอย่างเดียวเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นข้าวหน้าเนื้อครับ มีได้ซอสได้หยังนำเนี่ย ซอสเป็นอูมามิอยู่มึงตรง สั่งตรงจากญี่ปุ่นครับผมโทรบอกแก๊ป ข้าม นั่งเรือข้ามลาวไป สุย นั่งเรือข้ามลาวไปแล้วก็ นั่งเครื่องต่อไปญี่ปุ่นครับ เพื่อที่จะไปเอามา ราคาก็บ่แพงครับรวมค่าส่งค่าหยังก็คนละ800ล้านหมื่นวอน นี่ครับผมสั่งมา3กล่องครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมนะครับเราจะกินคนเดียวนะครับ มาพ่อแม่พี่น้อง เตรียมกับข้าวกับปลามาครับ กินกับหัวล้านซิกแนวครับ นี่ ที่พามา อูมามิครับพามาลองญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นซอส อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะ กินกันเลยกินให้ดู กินซอสครับเขาแถมมา มาลองกัน ชน เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องจะแซ่บบ่ มันจะแซ่บอีหลีเด้เขาให้ใคร เพิ่นว่าหยังวะภาษาญี่ปุ่นน่ะ เนี่ยยิ่งเป็น โอ้คิดไม่ออก แซ่บหลาย นี่เป็นเนื้อครับ เนื้อหยังวะ เนื้อวากิวครับ ถือบอกไปตัวทีตัวแดง ข้าวหน้าเนื้อนะครับมาครับพ่อแม่พี่น้องกินพร้อมกัน เอ้าบ่อะไรดอกหิวน้ำรส โอ้สั่นเลย แซ่บครับ สมราคาอยู่ เป็นไงล่ะบัด ผู้ใด อยากกินก็ลองสั่งเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องในแก๊สก็มีข้าวหน้าเนื้ออยู่ในประเทศไทยนี่แหละ นี่ก็สั่งตรงอยู่ขอนแก่นนะครับ รสชาติดีมากครับ แซ่บดี หอมเหนียวอ่ะ เอาไปสอนมาพร้อม ให้ช้อนมาด้วยเราก็ บายไม่ต้องล้างถ้วยล้างชามเลย <coughs> อ่ะไปพี่น้องกินของกับมัวลานซิกแนว คำนอนไปเลยครับ คำตาสวด ดีเลย ครับ ไม่กินสองกล่อง กล่องเดียวก็ต้องอิ่มละ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อันนี้ได้โปรโมชั่นซื้อได้คือ ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับพ่อแม่พี่น้องโควิดโคดัก มาอยู่บ่เซา ครับ ไม่เคยลองไปลองครับข้าวหน้าเนื้อ เก็บข้าวนั้นครับ ข้าวนี้มันบ่ซิกแนวกันนะ เชื่อ แซ่บของแม่นความเขาเจ้าว่า ของยังหลายล่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่กินบ่มีบ่ต้องกิน ยามมีก็ยังกินนะครับ ยามบ่มีก็กินไปโลดมาม่าปลากระป๋อง กินเพื่ออยู่ครับ กินโลดกินแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็ขี้ออกคือเก่าล่ะ กินแพงเลยดอกเสียเงิน ครับ แบบซุป ข้าวหน้าเนื้อว่าซั่น เนื้อซีนามิว่าซั่นเอาถุยเนื้อฮานามิครับ มันเนื้อหยังแล้วข้อยบ่เคยเห็น นี่แม่นเนื้อวัวนี่ล่ะ ว่าแต่สิว่าไป ครับ เฮ็ดไปทั่วแล้วบัด นี่ครับ เนื้อหอมครับเหมือน เนื้อโคขุนนะครับ รสชาติ บ่เค็มบ่จางออกหวานนิดๆแต่ว่าแซ่บ นี่มันยัง สามกล่อง มา <coughs> รสชาติเดียวเบิดแล้วครับอะไรนะ ลองตัดตอนอย่างกิน เค้กเดียวจบ
บอกยังกูเป็นยังกูยัง นะ
กินต่อครับ ครับใจเบิดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องแซ่บเลย โอ้ยโกโมเซมัส ถุย คมบังวะ ใช่ไหมวะ คนนี้จิวะ สวัสดียามเที่ยงครับ ของญี่ปุ่น วันนี้เราเป็น ญี่ปุ่นหนึ่งวันนะข้าวหน้าเนื้อครับ ต้นตำรับจากญี่ปุ่น พูดไปเรื่อย สาระไม่ค่อยจะมี ไอ้สัตว์ เนี่ยวะ กินอีกสองคำเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้อิ่มมา ว่าจะกินจัก3กล่องมา ใครสนใจก็พากันไปหาซื้อเอาเด้อครับ จังหวัดใดมีแกร็บมีหยังก็สั่งมีอยู่ดอกในเมนูนะแต่มีขอนแก่นเขามีอยู่ครับ อาหารญี่ปุ่น ผมได้โปรโมชั่นมาผมก็เลย สั่งแม่ง3กล่องเลย แต่บ่แพงนะครับ100กว่าบาท คุ้มอยู่ ได้กินสูตร เขา แซ่บอยู่ แต่ซอสเขาอร่อยจริงๆครับ ต้องลองครับข้าวหน้าเนื้อ เนื้อแซ่บเลย แซ่บไปเลยแซ่บเลยล่ะ กันบ่ดู สองคำสุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้อง กินเบิดจะได้ของ ยัดหา เริ่มนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามโอ้ย เอา ห้าขวดดังนะ ไปแล้วครับ